สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Nissan Sylphy หนึ่งจุดแปด วี นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตัวรถก็เป็นปี สองพันสิบสาม จด สองพันสิบสาม ครับ ไม่เคยติดแก๊ส เล่มทะเบียนพร้อมโอนทั่วไทยครับ ปัจจุบันนี้เป็นชื่อผมนะครับ เล่มประมาณลำดับที่สามครับ เป็นเล่มเดิม รถมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ หมดประมาณเดือนกรกฎาคมหลายเดือนเลย ของปี หกแปด ครับ ส่วนสีดีเปอร์เซ็นต์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานครับ แต่ถ้าอยากให้ไปทำให้มันสวยให้มันเงากว่านี้ก็ตามไปเคลมได้ครับ วิธีการเคลมต่างๆเดี๋ยวผมแนะนำได้ครับ ไม่ยากครับ โอเค บอดี้ทั้งคันไม่เคยโดนชนหนักนะครับ หน้าหลังข้างท้ายเดิมครับ กระจกทุกบานเป็นโลโก้นิสสันไม่แตกไม่ร้าวครับ ล้อนี้จะให้อลอยขอบ อ่า สิบหก มาครับ ยางโยโกฮาม่านะครับ ยังใช้ได้ครับ ใช้ต่อได้อีกครับ ยางนุ่มๆหนาๆครับ ไม่ไม่หอนไม่ไม่บวมไม่สั่นครับ ตัวท็อปจะให้มาก็จะมี ไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกนะครับ มีปุ่ม push start อะไรประมาณนี้เดี๋ยวไล่ดูครับ พวกยางคิ้วขอบนี้ก็สวยงามครับ เจ้าของเก่าติดกันสาดแท้จาก ศูนย์มาด้วยครับ ข้อดีของแท้มันก็ไม่แตกง่ายประมาณนี้ครับ โอเค ไฟหน้าผมขัดให้เรียบร้อยครับ กันชนหน้า สวยใสประมาณนี้ครับ ขัดสีออกคราบที่ใครไม่มีนะครับ ฝาโปร่ง ขาวๆครับ โอโม่กระจกไม่แตก หลังคาไม่ซีดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู วิธีคลายล็อก รุ่นนี้เวลาล็อกมันจะพับกระจกเองนะครับ อันนี้ผมล็อกไว้ อันนี้ผมคลายล็อกเรียบร้อย กุญแจเป็น keyless smart key อะไรอย่างนี้ครับ สอง สอง สองอันครบนะครับ ประตูสวยงามครับทำสะอาดเรียบร้อยไม่มีพวกคราบที่ใครถ้ามองดีๆครับ เท้าแขนนุ่มๆปกติครับ ตรงนี้สะอาดมากครับ ปกติพวกเขาเรียกอะไรบันไดขึ้นรถมันมันจะเริ่มแบบ ถ้าสีขาวมันจะถลอกง่ายอย่างนี้ครับ โอเคครับ มาดูเบาะแถวสองก่อนครับ เบาะแถวสองมีผ่านการใช้งานเล็กน้อยครับ หรือแทบไม่ได้นั่งครับ ผมทำสะอาดที่เรียบร้อยนะครับ สวยใสประมาณนี้ครับ เท้าแขนฝั่งนู้นสวย ประตูฝั่งนู้นสวยครับ กระเป๋าจิงโจ้อยู่ครบนะครับ ลำโพงทุกตัวไม่ไม่แตกไม่ร้าวครับ ดังแน่นดีปกติครับ มีแอร์แถวสองให้ผมทำสะอาดไปแล้วครับ โอเค ตัวนี้จะให้เท้าแขนมานะครับ แล้วก็ใส่แก้วน้ำ ดึงเอาข้องเอาของข้างหลังได้ครับ เหมือนรถพวกไซส์ D segment ครับ ลำโพงอยู่ด้านนู้นนะครับ หลังคาก็ไม่มีรอยเขียนยันนะครับ โอเค สวยงาม พรมต่างๆก็ใช้งานได้ครับ มาดูประตูฝั่งนี้ครับ ลายไม้สวยงามนะครับ มือเปิดไม่ลอกไม่ถลอกครับ ตัวปรับกระจกต่างๆไม่ถลอก น็อตแก้มไม่มีการขยับนะครับ ถ้าเราจะดูหมุดตรงนี้ครับ ของนิสของตระกูลเอ่อเขาเรียกอะไรการ์ตูนนินิสสันเขาจะเป็นหมุดครับ ประตูฝั่งนี้ก็ไม่มีการขยับครับน็อตเดิมนะครับลายเช็คสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่นะครับ เห็นไหมครับ บันไดจะสวยๆ ขอบเบาะปรับสูงต่ำได้ครับ เบาะคนขับผ่านการใช้งานเล็กน้อยครับ โดยรวมไม่ต้องไปทำนะครับ สวยงามคนขับมันก็จะมีประมาณนี้ เท้าแขนเลื่อนได้นะครับ รุ่นนี้ เบาะคนนั่งสวยครับ ลายไม้ไม่ถลอกครับ คอนโซลไม่ช้ำมีแอร์แบ็กให้คู่หนึ่งครับ ไฟหลังคา ดีตรงนี้มากเลยครับพวงมาลัยสวยงามครับ โลโก้นิสสันอยู่ชัดครับ อันนี้เจ้าของเก่าก็จะใส่ตัวครอบพวงมาลัยมาพอถอดออกมันเป็นนิดหน่อยครับ แล้วก็อันนี้มีช่องปรับต่างๆนะกระจกครับ ปรับเรือนไมล์นะครับ อันนี้ปรับไฟหน้าครับ เปิดท้ายครับ เปิดฝากระโปรงเติมน้ำมันครับ โอเค เกียร์เป็นเอ่อเกียร์ ซี วี ที นะครับ แอร์เป็นระบบออโต้ครับ โอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทกันครับ ไฟติดครบนะครับ ติดเครื่องขึ้นมาหายครับ กระจกมันจะกางขึ้นเองนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้ครับ เย็นปกติครับ เครื่องเสียงเป็นเอ่อ Navigator นะครับ จะปิดเพลงไปก่อน จอ Navigator นะครับ ไฟของนิสสันจะดีตรงนึงครับ เวลาเราใช้ขับตอนคืนมันมันจะไม่เข้าในห้องเก๋งแบบ ไอ้ไม่ใช่ มันจะไม่ไม่ส่องคนขับไม่รบกวนอย่างเงี้ยครับ ขออภัย โอเค ตัวนี้ก็จะให้อ่าไฟมาด้วยครับ ตัว หนึ่งจุดแปด ครับ ทั้งสองฝั่ง มี tweeter มาให้ด้วยครับ ตัว หนึ่งจุดแปด ตัวนี้แล้วก็จะมีกล้อง ครับกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ซูมหรือเปล่าโอเค กล้องซูมเรียบร้อยครับ navigator ใช้งานได้ครับเครื่องเสียงดังดีกว่าตัว อ่า หนึ่งจุดหก นะครับเดินไมล์ก็จะมี ปรับเช็คต่างๆครับมี info มีอัตราเหลือน้ำมันเท่าไหร่วิ่งเปลืองในเมืองเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ มีที่สำคัญมีเกจความร้อนครับแบรนด์คู่แข่งเขาจะไม่มีมาครับ เดี๋ยวเปิดท้าย อันนี้เปิดกระโปรงครับเปิดท้ายจะมีเปิดตรงนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วกุญแจ กุญแจหนึ่งจุดแล้วก็มีเปิดที่ฝาท้ายหนึ่งจุดครับ โอเค ฝาท้ายก็จะประมาณนี้ครับมีกล้องขึ้นมาไฟส่องไฟป้ายทะเบียนติดนะครับไฟเบรกดวงที่สามติดครับ ปกติมันชอบขาดอันนี้ติดครับ ไฟเบรกต่างๆติด โอเค ท้ายก็จะประมาณนี้ครับเม็ดอาร์ตเดิมต่างๆครับ ไล่ดูได้ครับ เม็ดอาร์ตเรียงสวยงามครับ ฝาท้ายก็จิกยังเข้าอยู่นะครับฝาท้ายเดิมอย่างนี้ครับ ดูสปอตเม็ดอาร์ต ไล่มาครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครับ สีขาวก็จะมีเปื้อนหน่อยผมทำสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้ประมาณนี้ ครับเม็ดอาร์ตต่างๆรอยโรงงานตะเข็บเดิมอะไรอย่างนี้ครับ โอเคข้างหลังจะอยู่ประมาณนี้ครับ กล้องซูมไหม โอเค ล้ออะไหล่ ครับล้ออะไหล่นะครับ ตูดเดิมนะครับจะมีเห็นเป็นสีสีไข่ บล็อกขัดล้อครับ แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อ ปลายท่อกลิ่นไม่เหม็นนะครับแคปเตอร์ติกยังอยู่ครับพัดลมทำงานครับ ฟังดูเสียงเครื่องจะเงียบนิ่งๆเงียบประมาณนี้ครับลูกลองไม่ดังสายพานไม่ดังครับ ไฟต่างๆติดครบหมดนะครับไฟตัดหมอกไฟหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับน็อต หน้ายังไม่มีการขยับนะครับกล้องไม่ค่อยซูมเลยโอเคครับ ฝาโปร่งเดิมครับ สติกเกอร์ label ยังอยู่ครบต่างๆครับ ไล่ดู น็อตตรงนี้ก็ไม่มีการขยับนะครับอันนี้น็อตแก้มฝั่งนี้ก็ไม่มีการขยับครับ หน้าเดิมเลย ไล่เช็คครับ ครับ ไล่มา อันนี้เพจยังอยู่ครับน็อตแก้มฝั่งขวาคนขับไม่มีการขยับซุ้มโช้คนะครับเครื่องไม่สั่นนะครับนิ่งๆเงียบยางแท่งเครื่องไม่มีปัญหาครับ พัดลมก็ทำงานสองตัวน้ำไม่ดันครับ ตัวเอ่อหนึ่งจุดหนึ่งจุดแปดมันจะซ่อมง่ายเลยครับเพราะหัวเทียนหัวฉีดมันเรียงอยู่ข้างบน ไม่ต้องไปถอดไอ้ท่อไอดี ใต้เครื่องก็จะประมาณนี้ครับ ใต้เครื่องแห้งๆไม่มีหยดเยิ้มครับ กระจก จะเป็นโลโก้นิสสันครบ ภาษีสามมิยอหกแปดครับแต่ประกันชั้นหนึ่งจะหมดประมาณเดือนกรกฎาคม ฝั่งคนนั่งจะประมาณนี้สวยๆใสๆเลย บอกทำสะอาดได้เรียบร้อยครับ พวกอุปกรณ์คู่มือ book service อะไรอยู่ในที่ชักครบนะครับการชั้นหนึ่งอยู่ครบหมดครับ นี่จะให้แอร์แถวสองมา เบาะมัน สังเกตตรงนี้มันจะได้เยอะครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสองประมาณนี้ กว้างพอสมควร โอเค เดี๋ยวไปทดลองขับกันครับ ครับผมมาทดลองขับให้ดูนะครับ ภายในก็เก็บเสียงได้ดีครับ แล้วก็เก็บกลิ่นเข้ามาในห้องเก๋งได้ดีมากครับ สไตล์นิสสันนะครับ หน้าจอ Navigator ก็ใช้งานได้ครับ ตอนเช้าเกียร์ก็ไม่รอนะครับ เข้าเครื่องเย็นๆปุ๊บเข้าปุ๊บออกเลยครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็ไม่กระตุกกระชากครับ ช่วงล่างก็นุ่มดีครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับตกลงดูบอกไม่ดังครับพวงมาลัยไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับ ผมปล่อยให้ดูประมาณนี้ครับ เครื่องเสียง multifunction ใช้งานได้ครับ ลดเสียงไปก่อน โอเค ปุ่มต่างๆใช้งานได้หน้าปัดไม่มีอะไรขึ้นเตือนนะครับ โอเค เดี๋ยวผม test ความเร็วให้ดูระยะหนึ่งนะครับ เกียร์ก็สไตล์ ซี วี ที มันจะลื่นๆไหลไปครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ก็จะออกตัวได้ดีครับ อัตราสิ้นเปลืองในในเมืองก็จะอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า โลลิตรนะครับ ตามที่ผมวิ่ง นอกเมืองก็ สิบแปด ได้ครับ สิบแปดจุดห้า ยี่สิบ ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่เท้าคนประมาณนี้ครับ รถทำความเร็วที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่สั่นนะครับ ดูที่มือก็ได้ครับ วิ่ง ตอนนี้ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ อัตราเร่งจะดีครับ ก็เหมือนเอ่อคล้ายๆ Civic ตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ Civic เอฟ ดี เอฟ ซี อะไรประมาณนี้ครับ เครื่องบล็อกเครื่องจะ หนึ่งจุดแปด เหมือนกัน โอเค โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดยังไง ใช้คำพูดไม่เข้าใจยังไง ผมขออภัยไว้ก่อนครับ รถพร้อมใช้งานครับ เสียงดี แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ระบบไฟฟ้าผมลืมลองนะครับ ไอใช้งานได้ครบหมดครับ มาลองหน้างานก็ได้ครับ สวัสดีครับผม